อย่า กราบกล่าวสำบายดีเด้อท่านผู้ชมเนาะจ้ะมื้อนี้ได้อยู่บ้านเนาะจ้ะได้มีโอกาสเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่า กราบกล่าว สวัสดีสำบายดีสู่ผู้สู่คน บ่ว่าทั้งในประเทศและต่างประเทศหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ลาวหรือว่าสิอยู่ประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะทั่วโลกเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวธาตุพนมได้ ได้มามีเวลา ออกเอ่อ เอ่อ ออกมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะพี่น้องว่าเป็นหยัง อ่าสาวธาตุพนมได้อั่น ได้เฮ็ดคลิปต่ออยู่บ่ เอ่อคอมเมนต์อ่าสาวธาตุได้อ่านอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าสาวธาตุบ่ค่อยมีเวลาอีหลี Dennis kan mamma snakke litt เอ่อลูกไส้เว้าแข่งกันกับข่อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ จริงๆนะสาวธาตุน่ะ บ่ค่อยมีเวลาอีหลีเนาะจ้ะพี่น้อง คือสาวธาตุได้ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์แต่นี่อ่าหัวหน้าขออันให้สาวธาตุได้เฮ็ดจันทร์ถึงอ่าวันอาทิตย์ได้บ่ อ่าตอนนี้สาวธาตุยังบ่ค่อยมีเวลาหายไปเป็นเดือนๆเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหรือทำคลิปอิหยังให้พี่น้องได้รับได้ชมกันในอ่า วิถีชีวิตอ่าสาวอีสานในต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้อง เอ่อมื้อนี้สาวธาตุก็ได้ดีใจหลายมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้อง วันอาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้อง ของเดือนสองเนาะจ้ะพี่น้อง อาทิตย์ที่ยี่สิบแปด นะ สาวธาตุก็ได้มา เอ่อรีวิวนี่ละพี่น้องบ่เห็นหน้าเห็นตาสาวธาตุดอกเพราะว่า กลับกล้องยากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวธาตุก็สิมารีวิวเด้อจ้ะมื้อนี้ มารีวิวผักให้ อ่า ลุงป้าอาอาวเฮาได้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องว่า สาวธาตุได้เริ่มต้นอ่า ลงเมล็ดอิหยังแล้วแหน่ที่สิปลูกในอ่าหน้าร้อนนี้อ่าผักปลอดสารของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องให้สมกับชื่อที่ตั้งว่าครัวนอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้อง เอ่อว่าเฮาสิเริ่ม ผักหยังแหน่ที่เฮาได้ ลงไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาติดตามชมกันได้เลยจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นพริกหยวกพริกหนุ่มเด้อพี่น้อง เนาะจ้ะ สาวถาดได้ลง อันนี้ก็เป็นชนิดแรกขึ้นยากพี่น้องขึ้นมาแล้วก็ตายก็มีพี่น้องเห็นเนาะนี่ ตาย นี่ อันนี้อันนี้บ่ออกแล้ว อันนี้ตายแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ยังเหลืออยู่ต้นหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องกล่องสั่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าแตงเนาะจ้ะพี่น้อง แตงสาวธาตุได้ลงไปอ่าเมื่อ อ่า ครบสี่วันแล้วเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องสาวธาตุได้ลงไปสี่วันแล้วก็จะเป็นแตงชนิดนี้เนาะจ้ะพี่น้องสาวธาตุก็ได้ อ่าเก็บรูป หรือรูปภาพอ่าชนิดแตงสายพันธุ์แตงให้พี่น้องได้รับชมกันว่าเป็นแตงชนิดใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จะออกลูกผสมจ้ะพี่น้อง สิออกลูกผสมสิออกเอ่อเครื่องไทยแล้วก็ อ่า เอ่อ ผสมกับสายพันธุ์อื่นแน่มันเลยออกมาเป็นแบบนี้มันจะบ่ไทยเลยเพราะว่าเพิ่นจะมี อ่าเป็นตุ่มๆแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องแตงตุ่มแบบนี้แตงเป็นสิวแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ก็มีความกรอบ ความแซ่บรสชาติของแตง เกือบออกรสคล้ายๆบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้องอ่าชนิดนี้เด้อคันผู้ใดมักกินแตงบ้านเฮารสชาติบ้านเฮาเด้อ มันบ่แม่นว่าแตงมันก็รสชาติคือกันนั่นแหละแตงก็คือแตงบ่แม่นพี่น้อง แตงน่ะมีหลายชนิดแตงมีหลายรสชาติ แตงก็จริงอยู่แต่ว่าบางแตงเฮาไปซื้อมีแต่น้ำก็มี อ่า บางแตงสายพันธุ์เฮาไปกินมีแต่ความหอม ก็มี บางชนิดเฮาไปกินมีทั้งกรอบทั้งหอมเนาะจ้ะพี่น้องรสชาติก็มีอีกเนาะจ้ะพี่น้องคือรสชาตินี่สาวทาสมักกินรสชาตินี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดมักกะไปหาซื้อ ตามร้านขายเมล็ดพันธุ์ ได้เด้อจ้ะพี่น้องแบบนี้เนาะ แต่ว่าปีนี้สาวทาสจะบ่ปลูกอ่าแตงสายพันธุ์นิโกเนาะจ้ะพี่น้อง อ่าเพราะว่าสาวทาสคิดว่ามันบ่ค่อยมีรสชาติปานใดแล้วก็มีแต่น้ำ แข็งพร้อมแล้วก็ เวลาเอาไปกินไปไปตำเนื้อแข็ง บ่หอมบ่มีรสชาติจ้ะแต่อันนี้แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ตำแซ่บแซ่บเลยนี่ กินกับป่น เอ่อความยาวของแตงก็จะประมาณคืบหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นแตงลูกผสมเนาะจ้ะพี่น้องเอเชียกับอ่า อ่าของเพิ่นเลยแหละทางนี้เนี่ยล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง เอ่อสายพันธุ์นี้คือแซ่บสุดเนาะจ้ะพี่น้อง เอ่อแล้วแต่คนมักเนาะจ้ะ เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าอาอาวก็สามารถไปหาซื้อมาปลูกได้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสาวทาสต้องได้ลงช่วงนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งบ่มีเวลาอีหลีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่าได้ไปจักชนิดแล้วมี เอ่อพริกหนุ่มเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือแตง อันนี้มันหยังเกาะว่าเนาะนี่ อันนี้คือถั่วเด้อจ้ะพี่น้อง มีสองสายพันธุ์ในนี่ อันนี้คือถั่วน้อยนี่ ต้นน้อยสามต้นที่ออกนี่เพราะว่าซุ้มอื่นเพิ่นบ่ออกให้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง ออกได้แค่สามต้นที่พี่น้องเห็นเนาะจ้ะพี่น้องนี่ นี่ อันนี้คือถั่วแขกเนาะจ้ะพี่น้องถั่วหน่วยสั้นๆทอขอมือขอมือเนี่ยจ้ะพี่น้องอันนี้คือถั่วแขก แต่ว่า อันงอกซุ้มใหญ่ๆนี่ คือถั่วแปบเนาะพี่น้อง ถั่วแปบถั่วแปบใหญ่ๆเป๋ๆทำ ซ้ำสองนิ้วเนี่ยล่ะคือปลายคือปลายหน่วยเพิ่นคันดูแลได้นะอันนี้คือถั่วแปบ ผัดกับเนื้อ เนื้อหมูเนื้อไก่ ซุปก็ได้แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องเอาไปแกงอ่อมก็ได้แซ่บหลายหลายนี่ ส่วนอันนี้จะเป็นถั่วอ่าถั่วขาวก่ำ สิออกแนวถั่วแขกอยู่แต่ว่าหากลูกผสมคือกันนี่แต่ว่าอันต้นเพิ่นบ่อวบเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศอยู่นี่หนาวแห้งเนาะจ้ะพี่น้องต้นเพิ่นจะบ่อวบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต้นเลี้ยว แต่อันนี้ เพิ่นได้ถือแสงไฟเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นได้อยู่ใกล้ความอุ่นเพิ่นเลยต้นอวบต้นใหญ่ใหญ่อีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง เนาะ อ่ะไปแล้วเนาะจ้ะอ่า รีวิวไปแล้ว ส่วนอันนี้เป็นหยังเกาะวาเนาะเดี๋ยวสาวถาดจะให้เบิ่ง อันนี้เป็นแตงโมเนาะจ้ะพี่น้อง ได้สองต้น ได้สองเบี้ยโอ้กล้องคือบ่ซูมซูมแล้วอันเด เห็นมันมีน้อยๆขาวๆกำลังออกพี่น้อง ออกยากนี่ซองหนึ่งเด้เนี่ย สูตรทดลอง ลองผิดลองถือลองไปเบิ่เลย อ่ะ สาวทาสยังมีหลายเดินลงหลายอีหลีมีทั้งข้าวโพดมีทั้ง เอ่อบวบมีทั้ง มะละกอมีทั้งเอ่อ แมงลักกะกะเพรา อุ้ยหลายอย่างสาวทาสลงบ่ทันได้ออกเดี๋ยวสิมาอ่า อ่ารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันหลังจากที่รีวิวรอบนี้รอบแรกไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นถั่วอ่า ลูกผสมคือกันนะจ๊ะพี่น้องอ่าถั่วเขากำเนาะจ๊ะพี่น้องของถั่วแขกนั่นเองจะลูกผสมเนาะจ๊ะพี่น้องคล้ายๆกันกับอ่า คล้ายๆกันกับอ่ากระถางนี่เนาะจ๊ะพี่น้องเพราะเพิ่นอยู่ซ่องเดียวกันเนาะจ๊ะพี่น้องเพิ่นอยู่ซ่องเดียวกันกับ กับกับอันนี้เนาะจ๊ะพี่น้องส่วนอันนี้แม่นหยังเกาะสาวทาสสิให้อ่าพี่น้องได้ชมเนาะ เป็นหยังว่าสาวทาสคือมีอ่าแยกไว้แบบนี้เนาะจ๊ะพี่น้องใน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 ไอ้ ที่ก้าอ่า กล่องเดียวกัน สาวทาสสิแนะนำเนาะจ้ะพี่น้องอ่านำเสนอ อ่าบ่แม่นแนะนำนำเสนอให้พี่น้องอ่าลุงป้าอาเอาได้ฮู้กันเนาะจ้ะพี่น้องทางนี้จะเป็นอ่า คะน้า คะน้าฝรั่งคือคล้ายๆว่าต้นอ่า เอ่อคะน้าเขากำใบยิกๆดอกจ้ะพี่น้องลืมชื่อมันเนาะจ้ะพี่น้อง จะมีสีเขียว นะจ๊ะส่วนฝั่งนี้ จะเป็นสีแดงเนาะจ้ะพี่น้อง ผัดแซ่บแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องผัดผัดน้ำมันหอยแซ่บแห้งหลายนี่ อันนี้สีสีแดงบ่ผิดอันนี้สีขาวเนาะจ้ะพี่น้องสองสายพันธุ์เนาะจ้ะแต่ ไอ้สองสีแต่ว่าสายพันธุ์เดียวกันขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละสาวทาสก็มารีวิว อ่าสาวทาสนะได้อ่านคอมเมนต์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าสาวทาสพนมบ่ลงคลิปให้เบิ่งแหน่บ่เซาเฮ็ดคลิปแล้วนะบ่
Fire klokke.
บ่ทันได้เซาเด้อพี่น้องเพราะว่าสาวทาสนั้นบ่มีเวลาอีหลี สาวทาสทำงานหนักมากเนาะจ้ะพี่น้องช่วงหลังนี่จันทร์ถึงศุกร์เสาร์ก็มีเนาะจ้ะพี่น้องบ่ว่างเลยวันอาทิตย์ก็ต้อง เลี้ยงลูกแล้วก็ดูแลเก็บของอิหยังงานบ้านสารพัดนั่นแหละเนาะจ้ะบ่ค่อยมีเวลาอีหลีนี่พาสปอร์ตลูกชายเบิดสาวทาสก็ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดให้เพิ่นอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจะต้องหา อ่าเวลาเวลาไปเฮ็ดให้เพิ่นให้มันถูกต้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหาเปลี่ยนเป็นนี้มามันก็สะดวกสำบายสำหรับอ่า เอ่อของเฮาเพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ สิไปเฮ็ดพาสปอร์ตให้ลูกสาวคนโตอีกเนาะจ้ะพี่น้องทั้งสองคนเลยเนาะจ้ะพี่น้องทั้งพี่ทั้งน้องเพิ่นก็ สาวทาสก็บ่ทันมีเวลาไปเฮ็ดให้เพิ่นอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็ขอ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่คอมเมนต์มาและก็เอ่อเข้ามาติดตามรับชมในคลิปของสาวธาตุพนมคนนี้เนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มีกำลังใจหลายถึงแม้นว่าสาวธาตุบ่ได้ ลงคลิปไปให้ลุงป้าอาอาวพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันแต่ว่าสาวธาตุก็ได้เห็นคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วก็ได้เบิ่งว่า อ่ามีคนเข้ามารับชมคลิปของสาวธาตุพนมคือเก่า ยังบ่ถิ่มบ่ปายังอยู่เคียงข้างเคียงข้างเคียงกายกันคือเก่าก็ขอขอบมกขอบใจขอขอบพระคุณทุกท่านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่สาวธาตุบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ว่าพี่น้องก็ยังเข้ามารับชมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่านี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตอ่า อ่าสาวอีสานในต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้องอินดี้อีหลีเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าซัมเมอร์นี่สาวธาตุจะได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามาปลูก ผักปลอดสารกันเถอะเนาะจ้ะที่นี่นอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เด้อพี่น้องเด้อให้เป็นกำลังใจสาวธาตุได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง จะพยายามจะพยายามลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่า ติดตามวิถีชีวิตสาวธาตุสาวอีสานในต่างแดนอินดี้คนนี้นะเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า สู้งานขนาดพี่น้องเอ้ยต้องเฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เก่งสุดเนาะจ้ะพี่น้องคือหาเงินใส่เองนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละคือ คุณแม่ดีเด่นของโลกเนาะจ้ะพี่น้อง ต้องเฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะจ้ะพี่น้องได้กินอยู่หั้นแหละแต่ของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องบ่แม่นของเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง มันบ่ภูมิใจเท่าเฮ็ดเองเนาะจ้ะพี่น้องบาทหนึ่งสลึงหนึ่งเฮาเฮ็ดเฮาหามาได้มันเป็นของเฮาเฮ็ดด้วยน้ำพักน้ำแรง อันนั้นคือมีความสุขสุดเนาะจ้ะพี่น้องคันมีอยู่มีกินด้วยที่แบบว่าเฮาอาศัยเพิ่นมา เฮาก็ยังเป็นกังวลอยู่ว่าเอ้ยมื้อใดเฮาสิได้หางานเฮ็ดได้ ยังกินของเพิ่นของหลวงไปตลอดอยู่อันนี้ก็คือแบบว่าบ่ค่อยภูมิใจปานใดบ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าชีวิตของคนเฮามันมีขึ้นมีลงเนาะจ้ะต้องดำเนินชีวิต ด้วยความอยู่รอดด้วยความปลอดภัยความมีความสุขความมี เอ่อมีอยู่มีกินของลูกเต้านั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อครอบครัวเนาะจ้ะพี่น้องของเฮาเองนั่น นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จังได้ก็สาวธาตุขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องที่ บ่ได้ลงคลิปให้ลุงป้าเอาพี่ๆเพื่อนๆได้ดูคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะพี่น้องแต่ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปสาวธาตุสีพยายามเด้อพี่น้องเด้อพยายามเฮ็ดให้พี่น้องได้รับได้ชม ได้ติดตาม วิถีชีวิต ของสาวธาตุพนมเนาะจ้ะพี่น้องน้องเดนิสกะ เอ่อ นี่แหละ นี่แหละเก็บตอนนี้กับหกตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคุณลูกไส้เป็นเหรียญรถเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ น้องน้องเดนิสสวัสดีครับสวยๆได้ลูก ฮะ ไม่สนบ่สนลูก เนาะจ้ะพี่น้องสาวธาตุกะ เอ่อ ฝากช่อง กดติดตาม ขอบใจขอบคุณลุงป้าอาอาวที่เขามารับชมนะเด้อพี่น้องเนาะ สาวทาสก็สิได้อำลาผ้าจาก นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อพี่น้องผู้ใดที่เขามารับชมขอบพระคุณขอบ ความมีน้ำใจเนาะจ๊ะพี่น้อง สำนีเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะสบายดีบ๊ายบายจ้า